สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านดินและเป็นบุคคลสำคัญที่บันทึกภาพถ่ายในประวัติศาสตร์ของไทยในยุค 70 หรือช่วง 90 ปีก่อนไว้อย่างหลากหลายครับ เขาคือดร.Robert Larimore pendleton เกิดที่มินิโซตาและเติบโตมาในแคลิฟอร์เนีย เขาได้รับปริญญาเอกในสาขาวิทยาศาสตร์ดิน และเดินทางมาเป็นอาจารย์ที่ประเทศ India pendleton ย้ายเข้ามาไทยในช่วงปี 2478 ซึ่งขณะนั้นเรียกว่า Siam เขาเข้ามาเป็นนัก technology ดิน ทำงานร่วมกับกรมวิชาการเกษตร pendleton รักผู้คนและแผ่นดิน Siam เป็นอย่างมาก เขาได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่ต่างๆของทุกภาคของ Siam และได้บันทึกภาพถ่ายไว้เป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะได้กลับไปทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรของสหรัฐ America ภายหลังเขาเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรให้กับคณะผู้แทนองค์การสหประชาชาติณ Siam และได้ตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการกว่า 160 ชิ้น หลังจากเกษียณอายุราชการเขาได้กลับมายังประเทศไทย และเสียชีวิตลงเมื่อ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2500